ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดถุงนี้กันค่ะ จะบอกว่าถุงนี้นะคะก็คือได้มาจากพี่สาวของพี่แน็กนะคะ ก็คือเขาเอาเสื้อผ้ามาให้หมวยนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีแบบไหนกันบ้างนะคะ เพิ่งได้มาแบบวันนี้หมาดๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมาเปิดถุงพร้อมกับทุกคนเลยนะคะ จะบอกว่าเนี่ยหนักมากเลยนะทุกคน คือเยอะอยู่นะดูดิ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู อุ๊ย อันนี้เราใส่ได้ น่ารักกรุบกริบ เห็นไหม สีชมพูจะเป็นเสื้อคอวีแบบนี้เลย น่ารักอยู่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่ารัก แต่ว่าเราไม่ได้กลับตะเข็บให้ดูนะทุกคน น่ารักมาก เป็นเสื้อของพี่สาวพี่แน็กนั่นเองนะคะ ทุกคน เขาเก็บมาให้หมวยนะ แล้วก็ชุดตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดเซ็ตนะ โอ้ย ตอนนี้เป็นชุดเซ็ตค่ะทุกคนเห็นไหม ตัวนี้เป็นชุดเซ็ตทาดา แบบนี้เลย เออ ตัวนี้น่ารักอยู่นะ เราน่าจะใส่ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลย เยอะมากทุกคน อันนี้ก็สีชมพูน่ารัก นี่ก็จะเป็นเหมือนคอวีนะคะ มีคอปกข้างหลังแบบนี้ให้ด้วย น่ารักเป็นเหมือนไหมพรมนะคะ ตัวนี้หวานแหววอยู่เด้อว่าไป เอ้ยอันนี้สีเหลือง อันนี้สีเหลืองทุกคนตัวนี้น่ารักอยู่นะว่าไม่ได้ เขาก็จะมีกิมมิคตรงนี้ด้วยนะ ผูกบงผูกโบนี่ เป็นกระดงกระดุมผูกโบข้างล่าง น่ารักไปอีกหนึ่งกรุบกรุบกริบกรุบกริบแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงเป็นอย่างงี้ เป็นอย่างงี้ น่ารัก อันนี้เป็นน่าจะเป็นชุดเซ็ตปะเฮ้ย อันนี้เป็นชุดเซ็ตน่ารักอะเออ อันนี้เป็นชุดเซ็ตน่ารักอะแขนยาวด้วยเฮ้ยน่ารักอยู่นะ นี่ทุกคน เออ ได้อยู่อ่ะ อันเนี้ยน่ารัก ช่วงนี้เราก็กำลังตึงๆด้วยทุกคน ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ไปเลย แล้วช่วงนี้ก็กำลังหน้าหนาวด้วย เป็นชุดเซ็ตมีซิปหลังนะคะ ตัวนี้เป็นลายๆแบบนี้เลยแท้ๆอันนี้เป็นกระโปรงเหรอโอ้ยอันนี้เป็นกระโปรง เป็นกระโปรงแดง น้องโปรงแดงนะคะ นี่เป็นกระโปรงแดง เอวก็น่าจะก้ำกลึ่งก้ำกลึ่ง ก็อันนี้ก็เป็นกระโปรงอุ้ยนี่เป็นกระโปรงสีดำน่ารัก ดูดิ เออได้อยู่อ่ะ มีกระเป๋าด้านหน้าแล้วก็มีกระดุมแบบนี้มาให้เป็นชุดเซ็ตจริงๆด้วย นี่จ้า เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหม ชุดเซ็ตสีขาว น่ารักทุกตัวเลยค่ะ หมดแล้วนะคะทุกคนได้หมดแล้วโอเคเปิดถุงพร้อมกับทุกคนแล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย